ไม่พูดก็คือแบบ เป็นเสียงแบบทำ <coughs> กิจกรรมอะไรประมาณเนี้ย มาสตาร์ทรถคือ สวัสดีครับผม วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วครับใน SAPAT CHANNEL นะครับ ต้องใส่แมสเพราะช่วงนี้สถานการณ์โควิดนะครับผม วันนี้นะครับก็ ไม่มีอะไรมากครับ เมื่อวานเรื่องมีอยู่ว่า มีรุ่นพี่ผมคนหนึ่งอ่ะเขา โทรมาถามว่า ว่างเปล่าพรุ่งนี้ จะชวนมากินกาแฟตอนเช้า ผมก็เลยตอบตกลงไปครับ นี่ บวกกับผมไม่มีคอนเทนต์ลงช่องด้วยก็ เลยมานั่งกินกาแฟ แต่ นี่แหละคนนี้แหละที่โทรหาผมอ่ะ นี่คนนี้แหละที่โทรหา นี่น้องนัทนะครับ
ครับผม
นี่ ครับนี่ สมาชิก ร่วมวงนะครับผม
แก๊ส
นี่ดู น้องเอาของมาเยอะมาก
นี่ครับ
อย่างเยอะ ตัวบทนี่อีกแล้วนี่
จีโม่ครับ
ตัวโม
อันนี้นั่งแข็งเอามาทำไม
อ๋อนี่ไม่กาแฟ
นี่
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่อันนี้ดอกอันนั้น
ดอกกาแฟ
อ๋อไอ
ชากุหลาบ
ที่เป็นชาใช่ไหม
นั่นแหละพี่จะบอกงั้นแหละ
ฝากให้พี่ต้น
นี่นะครับนี่ชากุหลาบ
เขียนว่าใคร
อันนี้แหละที่อร่อยสุดๆ
นี่คือน้ำอะไร
โคบิว สกัดเย็น
อ๋อโคบิวสกัดเย็น น้ำโคบิวสกัดเย็นคืออะไรอ่ะ
กาแฟสกัดเย็น
ก็คือกาแฟสกัดเย็นนะครับ ก็
ก็คือกาแฟแช่เย็น
กาแฟไม่สกัดเย็นมันจะ
ใช่ อันนี้สี่ประมาณ58 ชั่วโมง
โอ้
โอ้ย
ลองดมดู
ทำไมอ่ะ
ลองดมดูกลิ่นคนละเรื่อง
โอ้
คือมันเป็นกาแฟแบบกลิ่นแบบสดชื่นนะ
เลยไปเลย
กิน
ฮะพี่ฮะ
นั่นแหละ
ทุกอย่างยกเว้นกาแฟ
เอามาให้แล้วโกโก้ หยิบน้ำแข็งมาที นี่เราจะมาดริป นะฮะอันนี้
นี่ถ้าใครไม่เคยดูนะคลิปที่เราทำกาแฟกันชี้นิ้วขึ้นมุมไหนพี่ขึ้นมุมไหน
มุมนี้ครับผม
อุ้ยมันไม่เห็นต้องซ้ายคือขวา
ฮะ
ตอนที่เราแบบกินกาแฟชูนิ้วหน่อยว่าคลิป แบบ
อ๋อ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ช่วยหน่อย
เอาเลยนะตรงนี้ครับ
อย่างนั้นแหละ
โอเคแล้วก็อะไรวะ
อ่ะ
ดวงอาทิตย์จะขึ้นทางนี้เดี๋ยวได้ดูกันอยู่แล้วเดี๋ยวนี่
โอเค
อ๋อ งั้นค่อยกินตอนรอกาแฟมาก็ได้นะ
อ่า
นี่คุณจะกินเลยเหรอ
ตาอ้าวเดี๋ยวค่อยกินตอนกาแฟไปก็ได้
<laughs> โดนสกัดดาวรุ่งครับผม โดนสกัดดาวรุ่งเฉยเลย
กำลังจะงาบแล้ว
กำลังจะงาบแล้ว
งามลืม
นี่ครับ ตะเกียงทองนะครับยักษ์ที่ยักษ์เจนนี่อยู่อะ ตะเกียงอันนี้แหละ
สีเลยสีเลย
ถูตอนนี้ไม่ได้นะครับ เอ๊ะให้มันรู้แบบเล่นมุกไม่มีใครตบมุกเลย
นี่ คือเมล็ดกาแฟครับ
ดูมันดูมันทำ
นี่นะ อันนี้คือ
ได้ยินไหม
ดอกกาแฟชาดอกกาแฟ
ค่อยกินตอนกาแฟมาก็ได้
ไม่เรากินโกโก้กันไงพี่ฮัท
อ๋ออ๋อเออใช่ไม่พี่กินกาแฟเหมือนกัน
มาเช้านี้เดี๋ยวเราเจิมด้วย
นี่
cold brew กันนะครับอ่ะ เอาไหม
ไม่น่าผสมเลยอ่ะ
โคบิวคืออะไรโอ้น้ำแข็งมีน้ำแข็งแบบ
มาบูมแก้ว
พี่ฮัทช่วยกินคำนี้หน่อย
มีน้ำแข็ง
อืม
อืม
แต่
นี่
ไม่ทานละ
นี่ เป็นน้ำแข็งก้อนสี่เหลี่ยม นี่
ไม่มา นี่นะครับ cold brew ของเรา
เป็นกาแฟสกัดเย็นนะครับ
แบบเย็น
เขาเรียกโคบิว
cold brew ฮะ BREW cold brew ก็ได้ แล้วก็ on the rock เลยนะฮะ
โซดาไม่ต้องครับ
ไม่ต้องเพียวๆเรียวๆฮะ พอแล้วฮะ เดี๋ยวหมด
คิดดูนะครับแล้วกินแบบบรรยากาศแบบนี้ครับ
ชา บลูเบอร์รี่
นะครับพี่ทันเทส
ฝืดคออยู่นะ
ขยันเฮ้ยจริงเลยมึง
กินขอบให้หน่อย
กินอยู่ก็มึง
ขอบคุณครับ
ต้องเช็คก่อน
เด็ดครับ
นี่ รสชาติ
ดีนะครับ
สมาชิก three cassette คนใหม่
หอม หอมหอม
อากาศเย็นในทะเลเขามันอยู่ตรงที่ความละมุน
เฮ้ยมันแบบ
ละมุนไหม
มันละมุนแบบมันเบานะมันเบาแล้วแบบมันก็ขม ปลายๆนิดๆกิน
กลิ่นมันจะแบบ กลิ่นมันจะ
มันเหมือนกินน้ำเปล่าแต่มันไม่ใช่น้ำเปล่าอ่ะ
ใช่
มันเป็นกลิ่นกินน้ำเปล่ากลิ่นกาแฟ
อืม
มากกว่า
นี่
ถ้าได้กินแบบ ครบจริงๆนะ
ขอบ
ไม่ต้องนอน
เออ
แหมนี่เอามาตัวเดียวเอง
นี่ครับคนบดเป็นไง
หมดหรือเปล่า
หมดเลย
เอาเลยพี่ เดี๋ยวถ้าพี่บทจะ
ไม่เดี๋ยวก็แป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็
ตกใจ
แป๊บหนึ่ง <laughs>
วางมือละ เดี๋ยวก็วางมือละ
มาให้เสียงก็ทำกันมา
<laughs>
อืม เซียนครับเซียนมาเรียนมาเลย
น้องค่อย
นี่ อยากให้ดูบรรยากาศครับ ตอนเช้าของที่นี่นะครับ ก็เนี่ยครับก็จะมีแบบ คนมาตกปลานะครับ ตอนเช้ามีทอดแหนะครับ เรานั่งใกล้นางเงือกเลย ตอนนี้สถานการณ์โควิดก็ ที่สงขลามันก็ ไม่ค่อยดีนะครับแต่คือ คนจะออกมา ออกกำลังกายครับตอนเช้า โอ้โห หอมสัตว์
ตัวอยากเห็นอันนี้ไหม
หอมกาแฟ จะหอมสัตว์ หายักษ์
เออคายักคายักนั่นแหละพายไปนู่น นู่นเห็นไหม
หายักษ์อะไร
พายอยู่หนึ่งคน
บอกไว้ดิ
อ๋ออย่าไปแกล้งเลย
สองสามสี่สี่ลำนะครับ ก็จะพายไปที่นู่น กับ
แกงบ่อย
ที่นู่น โอ้ว้าว ปิกนิกเล็กๆนะครับ เปิดเพลงด้วยเหรอ เปิดเพลงด้วย เอ้ย เฮ้ยสุดยอดเปิดเพลง ฟิลจัด
แตกไปเลยแตกไปเลย สองคนนี้ทำอะไรจูจีกันอีกแล้ว
เชียวหวาน
หมันไฟ
นี่ครับ นี่ กองชนกองเหรอ กองชน นี่นะครับ เมื่อเรากินกาแฟหมดแล้วนะครับ เราก็จะตบท้ายด้วยชาดอกกุหลาบนะครับกุหลาบอันนี้คือจะเป็นกุหลาบป่านะครับ ดู คือ
รู้ได้ไงว่ามาจากป่า
น้องเขาบอก
ซื้อมา
หอมมากกุหลาบป่า
เดี๋ยวไม่มีคนตบมุกไม่ใช่หรอ
อันนี้คือกินเลยเหรอ
อันนี้เดี๋ยวทิ้งไว้สักประมาณ3 นาที
นี่อันนี้คือต้องทิ้งไว้3 นาทีนะครับ ทิ้งไว้3 นาทีก่อน แล้วก็เราจะกินกัน นี่ครับอันนี้เป็นชาดอกกาแฟอ๋อไม่ใช่ดอกกาแฟกุหลาบ กุหลาบป่า ดอกมันน้องก็ว่าให้เราใช้ฟันกองแทน ดอกมันเคี้ยวได้ไหม
บอกมันเหรอเคี้ยวได้พี่
จริงไหมอ่ะ ขมไหม
ไม่ขม มันก็จะได้กลิ่น
ลองดูสักดอก
โหเนี่ยมันไม่มีช้อนไง
อือหือ
ปรากฏว่าเคี้ยวไม่ได้ครับ
ปรากฏว่าเคี้ยวไม่ได้
เพราะว่าเขาก็ไม่คนที่ถามเมื่อกี้ก็ไม่เคยเคี้ยว
เขาไม่เคี้ยวนะครับทุกคน โอ้ยนี่ครับ เราก็ได้แบบดื่มด่ำกับบรรยากาศเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้แดดก็เริ่มมาแล้ว
สวยจังอ่ะ
เดี๋ยวพวกเราก็ จะขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อน วันนี้ก็ ฟินมาก
พูด
กินดอกกุหลาบ ชาดอกกุหลาบป่า
แต่ มันสนใจ
ใช่ไหมพี่
ฮะ
เอ๊ะฮะ
เออใช่ครับอร่อยมากเลยครับ
เอ๊ะ เอ๊ะอร่อยมากกาแฟซองเหรออร่อย
กาแฟดอกกุหลาบครับผม
<laughs> เดี๋ยวเราขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนครับผม
อร่อยอร่อย
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
บ๊ายบายครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ อย่าลืม เน้นอย่าลืม ขอบคุณครับผม